แม่ ช่วงนี้ก้าวหน้าก้าวไกลก็จะพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหน่อยนะคะทุกคน คือ ขวัญ เอ่ยขวัญมา จากกรณีคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยว่าก้าวไกล ล้มล้างการปกครอง ขวัญเอ่ยขวัญยังไม่ค่อยมาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้มาอีกหนึ่งจ้า เอาให้ดูรูปกันก่อนก็แล้วกันนะคะนี่ก็ไปกันพร้อมพรั่งเลย ถ้าไม่มีคุณช่อนี่อย่างกับบอยแบนด์เลยนะคะเนี่ย โดยวันนี้คุณธนาธรนะคะอาจารย์ปิยบุตรคุณช่อคุณพิธาแล้วก็คุณไพรัฐโชติจันทรขจรอดีตผู้สมัครสสของพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเขาก็เดินทางมาขึ้นศาลแขวงปทุมวันนะคะอาคารศาลแขวงดุสิตเพื่อฟังคำพิพากษาในคดีแฟลชม็อบ ไม่ถอยไม่ทนณสกายวอล์กแยกปทุมวันเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 62 ในช่วงการยุบพรรคอนาคตใหม่ นี่ให้ดูเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ มีคนก็มาให้กำลังใจคุณธนาธรยุคนั้นพ่อหงฟ้านะจ๊ะนี่คุณช่ออบอุ่นกันเลยทีเดียว จุดเริ่มต้นของคดีนี้พาไปดูจุดเริ่มต้นก่อนนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมปี 62 กกต.เนี่ยมีมติส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคอนาคตใหม่ตอนนู้นกรณีที่กู้ยืมเงินจากคุณธนาธรซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคในขณะนั้นหลังจากนั้นวันที่ 13 ธันวาคม 62 เนี่ยคุณธนาธรก็ Facebook Live สั้นๆเชิญชวนประชาชนเนี่ยมาร่วมกิจกรรมแฟลชม็อบ #ไม่ถอยไม่ทนที่ Skywalk นะคะด้านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครแยกปทุมวัน ในวันที่ 14 ธันวาคม 62 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา คดีนี้พนักงานอัยการสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยนะคะยื่นฟ้องคดีต่อศาลแขวงปทุมวันไม่พร้อมกันนะ แยกฟ้องเป็น 3 คดีรวมทั้งหมดเนี่ย8 คนคดีที่ 1 ก็จะมีคุณบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยเป็นจำเลยคดีที่ 2 จะมีคุณโบณัฐฐามหาธนาแล้วก็เพนกวินพริชชิวรักษ์เป็นจำเลยแล้วก็คดีนี้คดีที่ 3 มีคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรคุณช่อคุณพิธาแล้วก็คุณไพรัคโชติเป็นจำเลยนะคะ ซึ่งศาลก็ได้มีคำพิพากษาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ความผิดทั้งหมดเนี่ย มีอะไรบ้าง ก็จะมีผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งก่อนเริ่มการชุมนุมไม่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยกีดขวางทางเข้าออกหรือรบกวนการปฏิบัติงานหรือการใช้บริการสถานีรถไฟฟ้า ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยไม่ดูแลและรับผิดชอบการชุมนุมสาธารณะไม่เกิดการขัดขวางเกินสมควรต่อประชาชนที่ใช้ที่สาธารณะ ร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะ ก่อให้เกิดความไม่สะดวกแก่ประชาชนที่ใช้ที่สาธารณะอันเป็นที่ชุมนุมหรือทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเกินที่จะพึงคาดหมายได้แล้วก็มีพรบควบคุมการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงนะคะ และศาล พิพากษาให้จำคุกค่ะทุกคน จำคุก8คน ก็คือทั้ง8จำเลยเนี่ย คนละ4เดือนแต่เดชะบุญค่ะ รอลงอาญาเด้อ ใจหายใจคว่ำกันนะคะสำหรับใครที่เป็น แฟนๆ FC ก้าวไกลก้าวหน้าแบบอุ้ยตายแล้ว ทั้งคุณพิธาทั้งคุณธนาธรต้องเข้าคุกหรืออย่างก่อนนะคะ รอลงอาญา2ปีจ้า ส่วนความผิดตามข้อหาอาญาและความผิดพินัยไม่แจ้งการชุมนุมและไม่ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยก็รวมปรับไป 11,200 บาทจ้า